สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเดินออกกำลังกายอีกนะคะ เดินออกกำลังกายบนน้ำแข็ง <laughs> ย่างออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย บ่มีแนวเฮ็ด งานการบ่ได้ทำ ย่างออกกำลังกาย โอ้ ตรงนี้เขาราดเกลือ พอย่างไหว โอ้ย ดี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  ออกกำลังกายกัน Exercise, exercise today minus 4. เดินตามถนนเขาโรยเกลือ ไม่ค่อยลื่น โอ้ย รถบรรทุก รถบรรทุก เราจะเดินไปดูตามหมู่บ้าน เมืองเล็กๆ ที่ยายอยู่นะคะ ว่ามีร้านอะไรเปิดบ้าง ตอนนี้ส่วนมากร้านค้าอะไรก็จะปิดหมด ร้านเสื้อผ้า ร้านที่ไม่จำเป็นจะปิดหมด เปิดแต่ร้านขายยา แล้วก็ร้านอาหารอย่างเดียว ร้านที่ซื้ออาหารได้ ไม่ใช่ร้านอาหารนะ ร้านอาหารก็ปิดเหมือนกัน ร้านอาหารก็เทคเอาเวย์ มีแต่เทคเอาเวย์ เป็นเมืองเล็กๆ นะ ถนนนี่เขาเอาเกลือมาโรย เดินสะดวกหน่อย ไม่ลื่น หนาว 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 -4 องศา -4 องศา Go, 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 go. Go, go, go. Go. วิ่ง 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 รถจอดให้แล้ว ร้านขายเสื้อผ้าปิด ปิด ปิดเหมือนกัน ขายเสื้อผ้าก็ปิด เอ้ย -4 องศาก็หนาว Minus 4. Very, very cold. โอ้ย ที่นั่งเล่น ที่นั่งเล่นที่เขา สนามที่มาเดินเล่นนั่งเล่นกัน มีแต่น้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำแข็ง ดูสิ ปลาไปไหนหมดแล้วนี่ ปลา ปลาแข็งหมดแล้วมั้งนี่ เนี่ย เมืองที่ยายอยู่เมืองเล็กๆ เมืองเล็กๆ แต่ร้านก็ปิดหมด หนาวเหลือเกิน หนาวเหลือเกิน หนาวจะตายอยู่แล้ว หนาวจะตายอยู่แล้ว เอ้ย ไม่มีเกลือตรงนี้ เดินต้องระวัง Oh, pharmacy open over there. ร้านขายยาเปิดได้ ร้านขายยา ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายเสื้อผ้าปิด ร้านนั้นก็ปิดเหมือนกัน Close, close. Everything closed. Only food shop, supermarket can open. อยากกลับบ้าน ลงทะเบียนหลายรอบแล้วยังไม่ผ่าน พี่น้องเอ้ย คิดถึงบ้านแล้ว ลงทะเบียนก็ยาก ทำผิดนิดผิดหน่อยก็ไม่ผ่าน ต้องโหลดใหม่ ทำผิดนิดผิดหน่อยก็ไม่ผ่าน โหลดใหม่ สามรอบแล้วยังไม่ได้ พี่น้องเอ้ย ร้านขายเสื้อผ้าก็ปิด โอ้ย รถเยอะจังเลยวันนี้ ทำไมรถเยอะจัง ร้านขายเสื้อผ้าก็ปิด เปิดได้แต่ร้านขายอาหารกับร้านขายยา โอ้ย หนาว จะเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้องนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะอัปเดตน้ำแข็งให้ดู สวัสดีค่ะ